เอ้าพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ทางสร้างกะเตรียมลงมือมาบากเสาจะตั้งเฮือนให้ปลาออดแล้วน้องพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเสาขอวางบนกะน้องพี่น้องมีแต่เสาไม้จิกอ่าหลังจากที่เพฝนนี่แหละบากแล้วกะมีแต่ว่าถ่าหามือหายามำน้องพี่น้องว่าสิตั้งมือใดนั่นแหละน้องพี่น้องเนาะคือเฮือนนี่กะคือว่าเฮือนทรงโมเดิร์นน้องพี่น้องเนาะคไขไขเฮือนบอซิงนั่นแหละทอแต่ว่าเอาผกระแตแอ็มบอไดใส่ไหม โซล่าอะไรน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันออกมาเป็นยังไงอ่ามือหนามือในก็นจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง,องเอฟซีบ้างอีกหรือว่าตอนเพิ่งตั้งอะไน้าพี่น้องว่าที่อยู่ของป่าออดเสริมมือว่านี่ทั้งอ่สาสร้างน้ำบาดาลกับเขามาเจาะน้ำบาดาลให้ป่าออดน้าพี่น้องเนาะ กาเสร็จชิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าเบาเอ็นนำะบัลลังเมืม่อวานนี่เพี่น้องเนาะขาวิี่อไปทางอื่นก็นเลยบรเข่ามาพอดีหมอเจาะเลยน้อพี่น้องกลับบ่อนทีเบาเอ็นมากกับเบากำไพนะพี่น้องมาเพิ่นก็นกนเลยทางน้าบาดาลอยู่นี่เนาะมางออกที่นี่ถือว่าสบายถ้าว่าเบาเอ็นกับเบากำไพ่เบามา่งนี่เจอบบจอะไรเจอช้ำเจอเจาะบ,บ่นี้เจาะบ,บนอื่นแม,ม่นโอ้ดีใจนำ่นหลายๆ มันอยู่กับทางสร้างกะมาลงมือบากเสาแล้วโอ้เสากับยาวอะไรเนาะเสาอลาดอูหลุดอะไรสบายดีนะพ่อสบายดีสบายดีโอ้มาเห็ดกับไผเพะโอ้ยบากไปผู้เดียวก่อนมันยังเสาเดียวหล่ออบากดพอคนเดียวแต่ว่าเห็ดกับเมียเออเหดเมีหินมีเอาเมียมาซอยบ่อ

แต่ว่าเบิงหลังมันนี่มันมีดั่งอ่นี้ทั้งมอืมอืมอืมเมตรเนาะหาเมตรเด็มานี่เมตรตอนี้สเมตรม่ใมาดั่งอยู่กลางเสาปีหนาลงลงพุเนาะนอแมนจังเมตฐานเพือนนเนี่เขานสี่เมตรอันนี้สาเมตรสี่เป็นหเมตรสี่คณสี่คณแว่าก็ออกมาทางนา กงมาทางนานบ่มีบด้ปูแก้วก็แบบคันใดชามันแบบเพือนสบายนี่บ่นแบบเฮ็ดบาเถอะแบบเพื่อนายซิงแต่หลังคามไิตางหลังคามันลบเอาอบได้บ่ได้บ่ได้นั้นันนะทางออดเพิ่นเว้ามือนั้นเพิ่ยังได้คันใดหาขันนอกบ่อยเพิ่นบว้าแล้วบ่ๆอืยากยามมเาเ่าแก่ลงยาก งานขึ้นยากงันอะลำบากเลยตัดสินใจไม่เอาคันอืมเชามาจิกเนาะขาดอยู่เนาะเพ่อเะเพผื่อพังลงมันกับพอดีบพุ่มีมันกังมเนฟังบ่อธิมายไว้นะฮะอสิบเชนเอ้าพี่นั้นมาพันเวียกอ่พี่ว้าต้องพันไปน้ำมันต้องได้เวียกน้ำ แม่เนแตกเองมันดมันหาแล้ววเองมันยปอกมืออกดละมคัว่าเครื่องมือพวกันบัดมากมือไนี่ลมือนานบ่นค่ามืนีเริ่มเลยกันเคื่องมากันคุ้มมาก่อนคุ้มกจ้งเท้าวเครืองมากอใละ

มาเมื่อวานนี่สบายถอนสองสองต้นเบิรขนาดแล้วมึงยมบ่แน่นเล้ยแล้เราไปต้องไปนี่ก็ไ่กินแล้วเรามนใกล้ยังแบบก้นมันเหลาแต่หักมันเหลานความแลแ่เราปูไว้มึงมปู่ปีกายนี่เรอเด้คุณจะคุณปู่ห่ากันเได้สามสามเมตรสามเตายบบามเศร้าหนิบ่หรือบากตะวันี เอ๋อสาวยี loser, so oh, um ่ป uh ั uh ้น huh. ั mm. uh ้นลอาวปหนบดบ่าวทั้งนันล่าว้างเนี่บาก้หัวมันบาหัวมันเารคือว่าก่อนก่อนสิบากนี่เบอกแล้วอันขนาดไม่นี่เนาะอันนี้มันไหวหนาานี่ชิขามงินชิบซอง ร้องนานะ่ะแต่ว่าเครื่องมันไม่ที่แปดตรงมันแบบมเลื่อไๆที่แปดอืมคันว่าบุคูลขนาดไปบากยามันใหญ่มันน้อยเนาะไม่ต้องบอกขนาดแรกจะไม่บากได้่าสร้างเท่าได้ในพอตุ่นี่นะสองล้านอ่าสองล้านถ้วนเลยสองล้านยังไงสองล้านไปกูได้ สองล้านเนาะต่างต่างเห็ดอะไรอดบ่อเออเออได้ว้าขาสร้างกับเพิ่นหรือบ่อนี่นี่ยได้ว้าหรือบ่อขาสร้างนี่เออว้ากับผู้นั้นเนี่ยกับบ่อเสร็จนะบ้าเออเราก็ยังจะได้หับรายงานอยู่นี่เห็ดเทือนฟัวอีกแล้วหน่เนาะจะหน่อยนี่เห็ดเทือนฟัวเห็ดกีฟ้าอีกแล้วนี่ทองน้ำพร้อมเด้ะจะหน่อยนี่เนาะโอ้ แล้วแต่เพิ่นเอิ้อไส้บริการแน่นอนพ่อรุงตัวนี้ก็ดีคันว่าเพิ่อนไส้กับเฮ็ดช่วยช่วยช้อนน่องช่วยลูกช่วยหลานไปที่แร่จะไปช่างมาก่อนบ่เนี่ยนะโอ้ร้อยปีนะอ๋อช่างปูนก็ได้ช่างไม้ก็ได้จอดก็ได้ตาบุญหุงเก็บตาเก็บตาแล้อืม สร้างจอดล็กนะสร้างจอดคำวมาเจ้าว่าสันคอยสิช่วยเจ้าไปเฮ็ดตึกเด้โอ้คอยเฮงเก่งตึกใบหยกดูกรุงเทพมาแปดทิพสันน,นะคอยเลนนะเจ้าไปเบิงบ่คอยเป็นคนจอดอ <c oughs> อเนนดนอ,อเนหนื่งงนนอยเลยมันแพ้สายตาม,<อ>มาบ มามาบกับไม้ใครได้เนาะไม้ตอกโุ้ยสมอยอ่ะมามาบมามาบอ่าคอยจอดคอยบริชายเว้นคอยบริชายเว้นบริชัยในปีน้าได้คอยจอดคอยบริได้คอยตอดอันแพ้เดียวก็ยังบริได้เบิ่อมือละมัดได้กว่าอือเก่งลายไม่นี่ไม่ต้นเดียวกันบ่เนี่ยบ่ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นี่คอยว่าต้นเดียวกันนี่นี่ตัวนี้กับตัวนี้นี่

เราต้นบ่ตนบิังเบิงสีไม้เบิังเกล็ดไม้ไอ้หุ่นอ่ะอันนี้อันเปลือกไม้มันก็ต่างกันแม่เปลือกไม้มันก็สีต่างกันต่างกันเนาะต้นละต้นได้วนี้คารว่ามันใหญ่พักซื้อต้นเนาะบ่คันได้ชำต้นนี้บดขู่เชางามขัางเนาะใหญ่่บมันพรีงามอ่ะนะกับชำซองเชานั้นส่วนกลนงยักษ์ใหญ่พอดนะชำนี้พลีคับพลีเป๊ะเลยใหญ่แล้วจังหวัดเนาะ วุ้ยมันหนัก đấy มันหนัก đấy ต้นนี้กะอันนี้อาจจะเป็นเสาอันนั้นอันนี้เนาะบ่อบางทีก็จะเป็นเสาอันเสาน้ำบาดาลบางทีก็ได้นี่นะน้ำบาดาลกระมุงอีกได้ยินทางผู้รักผู้ใหญ่พันมงอยู่แต่กระพู้ว่าพันบ้องงามให้พอแผลบ่อรือว่าจังไรนะ้อนีทางเบาเอ็นกระพู่นะแต่ได้ยินทางผู้รักผู้ใหญ่พันเบา เมุงอเรยวโบมุงหยังโบักแมนนเพื่อนบอกสื้อเลยบอกเอนก็เลยขามาแจมน้ำมาแจ่มได้นี่ฮะแมากดต่อใม่มาอันนี้บ่เี่บ่แล้วกับเพ่อเกรงใจพอแพดกับบ่าอุลี่เพิ่นยันยันเพื่อนบ่ายเก้าตายนาทีเพื่อนบ่แล้วกับเพื่อนเกรงใจบอเกรงงกเกรงใจเนาะ ท่านบอกในีบอกเอน็นนี่เล่าเป็นคนบบล,ลูลีได้นี่เมนคันว่าโบ,บล่ลาคัับคนว่าโบได้อนุญาตจากมูนี่เราบุคิดเมนก็คือมั่งเอ็นนี่ยทั้งแม่พันบอก,กบมกั่งคือได้จังบวัดจังมั่งฉันเลยบายกับพวกก้ามั่งเนาะใจได้เมื่อนั้นนะบัมันน่ง <c oughs> เาามามาพป็นปะอ่อนปะอ่อนเราโบได้บอกในใจแห้ได้กันเป็นน้ำเข้าเมื่อนั้นนะแต่ก็มั่งแล้วกับพอดีพฝนได้มาทังเลยเนาะพอดีแปลงฟาง่ายก็ได้แปลงมันก็ แม่นแม่นนี่แหละคอยอัปเดตทให้เขาให้เลยจะให้เลยยันเราให้เขาเราบอกให้ดอกรอไปดิ้นช้ำขันเราให้เราต้องคอยได้กินไปนั่นออกไปตัดเสาเสาบกพรสามเสาอืมสามเสายังสามเสาเขาออกไปตัดในวัดไทยไปเออเหมือนเนี่ยวัดข้าวเดียวเขาออกไปน้อยหนึ่งวัดลดทางน้ำมา วาาตม้นีเลยกลับมาอีกทำนี่จะเกิดมาเนาะเอาใหม่เอาอย่างมานึ่งสอเอาใหม่มาพรมใบุูได้เปิด้นจอหนึ่งใบหนึ่งยแล้วเป็นอยไรใบูกเ่าเดียวนะก็จอจอสี่โมงประมาณหอยสองเสือชิปชิปเมตรสองจอไก่ไปแก่เอลไไปแก่เนาะงเมตรเาวัเมตเลยอะไรก็มากระทันมาหรือมาข่าม่ะ เออมันข uh, ึ mm ้นมาอยู right ่ในนี่กินได้บ่เนี่ยโอ้กินได้กินได้แม่ว่ากินต้องมดที่มะกรายเลยอืมอืมสมุนมพร์สมุนไพร์จนไม่ติ่วมันกินไร่ใบมันเนาะย่อนมันเนาะไม่ติ่วคนติ่วแดงนะพี่น้องมีแต่บักเห็ดฟืนหลายคนก็บโอ๊ะอะไรใช่ แกงเฮดมันใส่บลาได้พี่น้องลับงัว่าว่ะมันใส่บลาได้ไม่ติอยู่นคนลับแบบมันมีสองแบบนอปลายเองติ๋วแดงติ๋วคนติ๋วอันนี้กินบลาได้ติ๋วแดงมันกินบลาได้นี่ยเนี่ยมันบมีรสติ๋วแดงติ๋วขาวติ๋วขาวพุ่นกินได้ติ๋วคนแห้งคมนะดีกระเพาะได้น่ะมีแต่บักเลยใช่ปะฟังมึงนั่นแหละฟังบ่งเ่าะลิกกระเพาะแพดนะทำรากคนบักนี่พิษไลยพิษไลย ข่อยบักนี่ก็พิดกันนี่ข่อยเอาเล็กตาตาดเอากมพิดกันเ็พีดบอกพีดพีดตอนไม่ตอนนั้นตรงว่ายเอาออกแล้วเมนผู้รักผู้ใหญ่ผัดใบเอาออกแล้วต้นนี้เป็นมมันเตี้ยคักแต่ไว่น้ำว่ายดิ่เย็นอืมว่านังเย็นนาะต้นนี้เราบักไี่เนาะลุงมาติ้วเนาะเมนนาะบักไดข่อยว่าพอชิโจงว่ายกินบ่ได้มันบ่แนเมนติ้วคันว่าห่มมันก็ใบยังห่างเนาะนี่พอจเได้ห่มอืม มั่ครัหมือนเรา,ยาหายบักยันขอแกลกับเบาะดีคนหายบว่าเอยากซอยกับ,บหอยซอยซอยแห้งนี่แล้วเอาบริด้อยน,นอื่นก็นดีบริอยมันซอยค่ำกันเน,น่เราเนะคืนางอยพี่ของอ้องแ,แลแรขอยบริถามเรา <laughs> ว่าคอยที่ตัดไม่ติอยนี่มัน <laughs> ย,ย,ยิ่งใหลยยันมันบางยกเจ้าจะหห้บ่ยังก่อเราก่อนคันเราให้แตกระยะเนาะคุลุง ช่วยกันอยากซอยอยู่ได้ี่น้องบ่แมนว่าไปแลอยคร้อยหัวลากรบ่กให้ดอกอันนี้กระบอกหยอดกระดิชื่อแล้วกระอกบ่กระอกยอดกระดชื่อแล้วบ่ให้ดอกเอาไปตัดอหรือยังได้บ่หมู่มาหลายคนก่อนบ่แล้วมาหลายคนก่อนแต่มาหลายคนมันบ้ามากนะยังมันไม่ลมทำหมู่ห่เป็นยังบ่เป็นยังทันไรจากบ้าเดี๋ยวนี้อยู่ได้ขอยเจฮอนปันวัยรุ่นอายุสี่สิบปีแล้วยังเจฮอนมาเห็นใครคือทันวรที่บักบัดยันคือบ่เห็นบ่แหละ เห็ดเช้าห้องน้ำได้เลยนี่เนาะนี่นี่นีสี僕僕่เช่านี่พอดีเลยนี <over hi> ่อได้เลยมาจิกช้ำเนาะมาจิกมาหังอื่อ๋ไดอันใดนิ้ผมว่าว่าที่เอาเห็ดแนวมุงน้ำประดานบ่ตอนนี้ก็มังบู บนมืงน้ามาดานบ่แม่แม่มื่กับมันพอแล้วนี่ฮะแก่นพอดเนาะเอาตัวน้อยก็ได้นะมันใหญ่พอดอันนี้กลัวเสาเพื่อนหักขานั้นแล้วมันใหญ่มาเบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเอพซีเบิ้งอีกขึ้นก้าเนาะพี่น้องอีกมึงดูน้ำฮะน้องมึงดูประตูแห้งง่าขอมเทิบ ตามคนวอาว่าตามสร้างคนกนี <hat> <t flo lement> ่มาวางนี่เห็นตามแห้งกมอันเครื่องยามืนอ่ะเป็นได้ไงเครื่องยาน้ำนะแต่มีเครื่องยาน้ำบ่มีแล้วคูมือนี่มีได้ตัวนี้แห้งแห้งน้ำมาดันโอ้โหคิวคิวเกาบ่คิวเกาคิวกา อีเบ้องเดียวก็ได้เนาะแสดงกเบาอนี่างเวินฮอบมาวางนี่แล้วะโกกญาณมันญาณมันขึนเลยหลน้ำหลน้ำตื้นล่าบางนี่แหงอะลีี่น้อยอัลีเนาะเบาเนาะ

เ่ะแค่แบบราน่เนาะที่เอาเฮ้ยทำไรลุงห้องเห็นไนี่กับเพื่อนรู้ครับบางทีมีคนใดแต่เห็แหยเราีจ้าเนาะบัดโมทาหอดกับตอนนอกไปเมนมากไฟมันขึ้นมากนี่กินเน่ยมา่ากฮาบปปอม แซ่บยัยมครับป้อมนี่ไฟไฟไฟองเตือนไปเรียวไปบ้ามาคาป้อมกับพี่น้องเออเมื่อกินส้มแซ่บลายกินหนามวานจุวยจุยนี่จะบ่เอานะนี่บ่ไปขายนะ โอ้มียูนี่พอได้กินอยู่นี่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยมีตรมาคามป้อมเดี๋ยวจะเอาขึ้นเมื่อกินสมก่อนแม่บอสะว่าต้นมันแก่ได้มาจากหมากะต้นมันแก่เป็นหมากเลยเนี่ยหมากอยู่นี่ัาป้อมพี่น้องเอ้ย ล่นบ <temple. S 2> ่เอางานึงเด้อเอางาเแ็นเฮ้ยเออเฮยเอาผอาตัดเอาล่นบ่เดี๋ยวเวลาบ่เอาล่างงานนี่เต็นนะฮ้ม่เต็นนะตันมงกรหันแม่บีดไ่ไม่ไม่เหนื่อยเลงานน้อยๆตนเฮ้นี่นี่เฮ้ยบ่แม่บิดนี่เจ้านี่ให้เตนโอ้โเฮนาขึ้นาแมู่้อยัน

พอลงัยุบมีแตนจักบ่มีบ,มบ่มีอีกคนปเออแตนขึ้หลายแตนโก่งอยเนาะแตนมันชอ่เออานะอยูคนี่อยจีต่อยมากอันนี้แตนมัมนไม่ต่อยคอยจีต่อยแตนก่อนบอา่อนพายอาดีดีดีอ้าต่อยมากอันนี้นี่้่ยำเดี๋ยวพาพาแตนพาหมากันนีกทนึง ข,ข้าวผมขอเฮียจ้อยบาทนี่ใช้เหมืนโตลมานี่เห็นดิหักพ,พื้นหักไพมาอูดก่อนเด้อมีบอกกับไพมันลุงนี่ข่อยหักพื้นมาอูดก่อนข่อยนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมาครับป้อมนี่นสามป้อมพี่น้องนี่ฝั่งไทยนี่ฝนคายแพงเลยนี่หักพ,พื้นอูดก่อนพี่น้องอูดแต่ก่อน <c ười> อื้มหักลายควันเอาประตูยำมึงดู้กกินนคัเดนะ

จะพ่อมีใคยงเดียวได้ไหมม่เอาหาหมพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้กับวิ่งไล่มีผพากระดมมาขับป้อมเมื่อกี้ชมนะพี่น้องเนาะกลมพี่น้องเอฟซีบัสคูสุขคนผักกลับมาเป็นกำลังใจหเด้อไปก่อนอยู่ดีมีแฮงบัสคู่สุขคน